างซ้ายให้ล้วนแต่บริวารท่านต้องการแนวใด ผู้สุอันในกอม ละสาธุเด้อ เกิดชาติใดภพใด ให้เนื้อหอม แอนอบเชย อย่าเฮยกิน ละถึงยามอยู่ถึงยามกิน ก็ให้มีน้องผู้ป้อน ถึงยามนอน ให้ได้แฟนเด้อกองกิน มีสุขล้น ว่าเรื่องมีเงินล้าน อังกระเป๋าสมพรเด้อ โอ้ โอ้ นี่น้อง พรใดที่ว่าล้ำ คำใดที่ว่าเลิศ จงบังเกิดแก่เจ้าภาพเราในค่ำคืนนี้นะครับ ขอให้เจ้าภาพเราร่ำรวย ร่ำรวย รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับ เจ้าภาพเราจงเจริญ มีเงิน 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน อังกระเป๋านะครับ เด้อ สาธุ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจเจ้าภาพเราจักรอบนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ เอาทอดๆ กัน มันคือเห็ดปวกหน่อย เดี๋ยวอยู่บนนู้น อันนี้กันไม่ไปเก็บเห็ดมันบ่หมานไปเลยนี่ ตัวที่พ่อแต่ละดอกมันห่างกันโพด <laughs> เจ้าภาพฝ่ายชายไปเป็นจังไดคือเป็นสีนิ่งๆ <laughs> ไอ้ โอ้ ลืม มื้อนี้เดี๋ยวสิร้องเพลง Happy Birthday ให้วันคล้ายวันเกิดเรา หรือว่านี่พี่ชายผมครับ เอาก่อนสิยาว ก่อนสิยาว เฮาต้องร้องเพลงนี้ให้เราซะก่อน Happy Birthday เพลงฝรั่ง เพลงฝรั่ง ร้องได้เพลงเดียวนี่นะ เพลงฝรั่ง บ่ต้องยาว แค่ Happy Birthday to you นะครับ ก็ขออวยพรวันคล้ายวันเกิดนะครับ ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ พี่ชายนะครับ เจ้าภาพเฮานะครับ ขอให้มีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวย เมื่อคืนนี้เป่าเค้กกันมาเนาะ เป่าไมค์ครับผม
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ย้อนหลังด้วยนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday เชิญอวยพรครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่เจ้าภาพนะคะ ขอให้สุขสมหวังนะคะ กิจการนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะคะ ขอให้นะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ มีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
Happy birthday to you.
มีความสุขมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ก้าวผ่านได้ทุกๆอย่างนะคะ
ครับผม ให้ปันกันหมดทั้งวง
ทั้งวงเลย ขอบคุณนะคะ
เหรียญหน่อย
ขอบคุณพี่ๆเจ้าภาพของเราด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวสิให้พี่ธาราเป็นผู้แบ่งสรรปันส่วนนะคะ เพราะว่า
เป็นผู้ปันบอก ค่ะ โปร่งใสวะล่ะ
เพราะว่าอ้ายโปร่งใสกว่าหมู่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ทุจริตกว่าเพื่อน
โอ้ย สุจริต สุจริต
สุจริต
บ่แม่นซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์สุจริต อ๋อ บอกเรื่องอ้ายนี่แม่นเพิ่นให้มา 300-400 อ้ายก็บอกน้องนุ่งตามความจริง บอกบ่ได้ว่า 150
อ๋อ จังซี่เหรอ จังซี่แล้ว
เอาบอกหมายถึงว่า 150 นั่นปันกันสามคนเดียว
อ๋อ
เหลือ 150
150 จังไหนเราให้มา 3,000 คนนี้น่ะ
เอาขึ้นไปปันไหมเพิ่นแจก เดี๋ยวพิเศษครับ พิเศษเฉลิมพลมาลาคำไปเนี่ย เราบ่ทันลืม มอบพิเศษให้กับเจ้าภาพเฮา ตามใจแม่เถิดน้อง อดีตรักวันเข้าพรรษา วอนแม่หมั้นสาว แล้วก็รักพี่ต้องหนีพ่อป้า ร้องเพลงเก่ากัน เอาพิเศษเนาะ นะครับ เอา ลงสู่ตามใจแม่เถิดน้องครับ วันนี้พิเศษเจ้าภาพคนสวยครับ เฉลิมพลมาลาคำ มาลาคำรีสอร์ท ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ โอ้โห สี่แม่จะสมราคา 7,000 เลยนะ สมมติ เอาไปน่าเจ็บเขา 8,500 บอกเลย ตามใจแม่เจ้าตะลา ผัวเพิ่นเลี้ยงเฮา ผัวเพิ่นมาน้องยัง บ่ทันใหญ่ปานใด กินข้าวบ่ทันแซ่บ โอ้ย คนที่เพิ่นกาไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชาย ความที่อ้ายฮักน้องก็ฮู้อยู่น้องเต็มใจ แต่บ่มักความหมาย พ่อแม่นางต้องสั่ง เหลือใจหลายเด้อล่ะ ว่าอ้ายเป็นชาวนา คนหากินบ่เซา บ่มีแนวอวดโอ้ เพียงพาผู้มี น้องสาว